ยอดขายต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณสักแสนห้าสองแสนสองแสนประมาณนี้ครับ ตอนนี้ออกไปน่าจะผมคิดว่าน่าจะถึงเกือบเกือบแสนกล่องได้แล้วครับ ตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมวินครับผมจากแพเจริญทรัพย์ครับ ก็คือปกติครับค้าขายกับแม่ค้าอย่างเดียวครับ แล้วทีเนี้ยโควิดมันเข้า แล้วทีเนี้ยมันทำให้หน้าแพครับ ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาถึงได้ ผมก็เลยหันมาทำเป็นออนไลน์แทนครับ โดยการที่ถ้าสมมติแบบเราจะจัดเป็นกล่องละโลค่อนข้างจะลำบาก ผมก็เลยหยิบวัตถุดิบของผมที่มีอยู่เนี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยเอามารวมกันครับ ก็เลยเป็นคำว่ากล่องสุ่มครับ ถ้าเป็นช่วงกล่องสุ่มมากสุดอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดตันได้ครับ ต่อวันครับต่อวัน น่าจะเป็นหอยเชลล์ครับ ที่วันหนึ่งเคยขายได้มากสุดเนี่ยประมาณสามถึงสี่ตันครับ หอยเชลล์อย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
ใช่ครับกุ้งปูปลาก็
ช่วง
ก็บริโภคกันเยอะนะครับ ก็เป็นหลักตันได้เหมือนกันครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นหลักๆที่พอที่จะทำหาหาให้ได้นะครับ ที่เป็น rare item หน่อยก็จะมีเป็นกุ้งมังกรครับ อันนี้ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนมากจะเป็นกุ้งมังกรเกาะที่ชาวประมงชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ เป็นคนไปยิงได้หรือว่าไปไปหาเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่จะเป็น rare item หน่อย ก็ถือว่าทำให้ของทะเลมันคึกคักดีครับ
Okay.
ปกติมันวัตถุดิบมันล้นตลาดก็คือแม่ค้าเขาหยุดชะงักไปใช่ไหมครับ คนกินก็คือเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยครับ
อืม
วัตถุดิบมันก็เอ่อล้นก็คือเรือก็แทบจะแทบจะอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับชาวประมงจริงๆแล้ว พอมีคำว่ากล่องสุ่มเข้ามาตรงเนี้ยก็คือได้กระจายกันประมาณว่าทั่วประเทศ ก็ผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จเอ่อถือว่าเยอะอยู่นะครับ ที่ผมพอใจก็คือของทะเลจากแพผมเนี่ยจากแพเจริญทรัพย์เนี่ยได้ส่งถึงมือลูกค้าถึงหน้าบ้าน แล้วก็กระจายได้ทั่วทุกจังหวัด ตอนนี้ออกไปน่าจะผมคิดว่าน่าจะถึงเกือบเกือบแสนกล่องได้แล้วครับ ตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงตอนนี้นะครับ
อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ อาจจะเอาเป็นวัตถุดิบที่มัน rare item มากๆหน่อยเข้ามาครับ พยายามหาอยู่ครับตอนนี้
อืม
ใช่ครับ ปกติก็ถ้าเป็น rare rare สุดตอนนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งมังกรใช่ไหมครับ แต่ก็ก็เคยหยิบหยิบแบบกุ้งมังกรมรกตกุ้งมังกรเจ็ดสีอะไรอย่างนี้มาครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ มีบ้างไม่มีบ้างอย่างเงี้ย ผมอยากให้แบบให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยได้เหมือนเหมือนกันไม่ใช่แบบได้แค่ไม่ทุกกล่องอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเขาจะเสียเปรียบตรงนี้ไป อดทนครับในยามที่เราเหนื่อยมากที่สุดสักวันหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สิ่งที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือโอกาสแล้วก็เอ่อลู่ทางใหม่ๆสำหรับคนยุคใหม่ครับ